ฮัลโหลทุกคน จะมาบอกว่าเผื่อใครไม่รู้นะ เผื่อคนที่ติดตามช่องใหม่แล้วติดตามแต่ช่องเนี้ย บางทีช่องเก่าก็อย่าเพิ่งทิ้งนะ ช่อง สามหมื่น ซับน่ะ คือ คือไปไลฟ์สดที่ช่องนั้นบ่อยอยู่นะช่วงเนี้ย ก็เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากมาพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ก็ไปติดตามช่องเก่าไว้ด้วยนะ เปิดกระดิ่งไว้ก็ได้ เวลาไลฟ์สดจะได้มาคุยกันนะครับ บางทีก็มีร้องกงร้องเกะบ้างอะไรเงี้ย บางทีก็มีเล่าเรื่องผีเล่านิทานบ้างอ่ะ เออ เผื่อใครอยากมาฟังอ่ะนะ มาบอกเฉยๆเผื่อว่าคนติดตามช่องนี้อยู่ไม่ได้ติดตามช่องเก่าแล้วไง แบบติดตามแต่ช่องนี้อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละตามนั้น ช่องเก่าก็ยังไลฟ์สดอยู่บ่อยๆอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ไปไลฟ์บ่อยอยู่ มาพูดคุยกันได้นะ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้ กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง ไดอารี่ของสมปองโดย Chaleeisis ตอนที่ สิบหก นะครับ นิยายเรื่องนี้มี E - book ถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทที่ สิบหก สมปองคนบาป สมปองและงานชิ้นแรกในตำแหน่งประธานนักศึกษาของเขานั้น ปวดประสาทมาก อยากผูกคอตายอ่ะ หลังจากที่เลิกเรียนแล้วผมก็กลับมาใช้ชีวิตอันแสนรันทดอยู่ที่หอผมเพียงคนเดียว ตอนนี้กำลังเร่งทำแบบกิจกรรมที่ใช้ในค่ายอยู่ มันยากตรงที่มันต้องเขียนให้เป็นกิจกรรมแบบทางการนี่แหละ ไม่ต้องมีจุดประสงค์วิธีการดำเนินงาน เป้าหมายของกิจกรรม ความคาดหวังในกิจกรรมนี้ บลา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  เฮ้ย ปวดใจ ผมบ่นก็จะเริ่มพิมพ์งานกิจกรรมอีกครั้ง มันจะออกมารู้เรื่องไหมวะนี่ หวั่นใจมาก มันเป็นงานแรกของผม เป็นไปได้ก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุด ให้มันสมกับฐานะของประธานนักศึกษา เอาวะ เอาวะ ใจมาละ ผมต้องรีบพิมพ์ให้เสร็จด้วยครับ เพราะว่าต้องให้พี่สยามมาดูก่อนที่จะถึงมือพี่ขัน แล้วก็พรุ่งนี้แล้วด้วยที่ต้องทำงานให้เสร็จ ป่านนี้ผมว่ามันคงเลิกเรียนแล้ว อีกไม่นานมันต้องเสนอหน้ามาที่นี่แน่นอน โทรไปบอกให้ซื้อข้าวมาให้ด้วยไม่รู้จะซื้อมาให้หรือเปล่า เพราะฟังจากน้ำเสียงนี่ดูเหมือนคนไม่มีสติอะ ตอนกลางคืนให้นอนแม่งไม่เคยคิดจะเชื่อหรอก มัวแต่เล่นเกมอยู่นั่น แม่งสนใจเกมมากกว่าผมที่นอนอยู่ข้างๆอีกคิดดู น่าโมโหปะ อยากจะบอกว่าทุกวันที่ไปมอเนี่ยต้องคอยหลบสายตาจับผิดจากงูพิษอย่างลันตากับสีเทียนอยู่ครับ พวกมันสงสัยในความสัมพันธ์ของผมกับพี่สยามไง อีพี่เองก็นะ คิดจะทำอะไรก็ทำโนสนโนแคร์แม่งทุกอย่าง ทุกครั้งที่มันลวนลามผมข้างนอกเนี่ย ผมอยากจะจับหัวมันโขกพื้นให้ตายให้ตายไปซะ ไม่รู้ว่ามันตายอดตายอยากมาจากไหน ไม่ใช่ว่าอยู่ห้องกับผมมันไม่ทำนะ มันก็ทำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหอมอะไรของแม่งนักหนาก็ไม่รู้อะ ช้ำไปหมดทั้งตัวแล้วผมเนี่ย ก๊อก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  เคาะรัวแบบนี้มีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละครับ ตายยากชิบหาย เปิดเข้ามาเลยก็ไม่ได้ล็อก สิ้นเสียงผมตะโกนบอก ประตูก็เปิดออก ปรากฏร่างสูงที่สวมเสื้อช็อปสีน้ำเงินเข้มเดินเข้ามาในสภาพโซเซสุดๆ ไหนข้าวกลัว เมีย พี่มันแหกปากก็จะกระโจนเข้ามากอดผมจนตัวเอง เป็นอะไรของมึงเนี่ย จะตายแล้ว ทำไมจะตาย ไหนข้าวกูอะ เหนื่อยอะงานเยอะมากเลย เจ้าตัวเอ่ยออกมาเสียงอ่อน หน้าก็ซุกอยู่ที่ซอกคอผม ผมยกมือลูบหัวพี่มัน อดทนนะ เมื่อก่อนมันก็ผ่านมาได้ไม่ใช่หรือไง แล้วไหนข้าวกูเนี่ย เมื่อก่อนกับตอนนี้มันไม่เหมือนกัน มันกอดผมแน่นขึ้น กูเหนื่อยมากเลย คงจะเหนื่อยมากจริงๆสินะ ผมลูบหัวปลอบมันไปเงียบๆ พร้อมกับปล่อยให้มันนั่งกอดอยู่แบบนั้น พี่สยามก็บ่นว่าเหนื่อยให้ผมฟังบ่อยๆนะครับ แต่วันนี้คงจะหนักจริงๆ ช่วงหลายวันวันนี้มีทั้งงานของคณะที่ต้องทำ แล้วก็ต้องอ่านหนังสือเพราะมีควิสย่อยอีก แต่มันก็น่าตบตรงที่กลางคืนมันไม่ยอมนอนนี่แหละนะ ถ้ามันพักผ่อนบ้างผมว่าร่างกายมันคงไม่น่าจะเหนื่อยขนาดเนี้ย มันน่าดุจริงๆ เออว่าแต่ไหนข้าววะ มึงได้ซื้อข้าวมาให้กูปะเนี่ยพี่ ข้าวอะไรอะ นั่นไง ก็กูโทรไปหามึงให้ซื้อข้าวมาให้ไง พี่มันผลักขึ้นมามองผมตาแป๋ว มึงโทรหากูด้วยเหรอวันเนี้ย โทรสิวะ มึงมีสติไหมเนี่ย นี่กี่นิ้ว ผมชี้นิ้วขึ้นสองนิ้วให้มันดู สองนิ้วไง ห้านิ้ว กูไม่ได้ถามสักหน่อยว่ากูชูกี่นิ้ว เนี่ย มึงไม่มีสติ แหม ถ้าไปถามคนอื่นเขาก็ต้องตอบสองนิ้วแบบกูล่ะ มันบอกก็จะมองค้อนใส่ผม เดี๋ยวก็ตบตาหลุดเลยนี่ ไม่รู้ล่ะ ไปซื้อข้าวมาให้กูเลยนะ เออ ยังไม่หายเหนื่อยเลย มันซุกเข้าที่ซอกคอผมเหมือนเดิม ค่อยกลับมากอดไป ไปซื้อข้าวมาก่อน กูหิวเนี่ย วันนี้ยังไม่กินอะไรเลย ตอนนี้หิวจนจะแดกหัวมึงได้เลยนะ ที่วันนี้ไม่ได้กินอะไรก็เพราะว่าเมื่อเช้าพี่สยามตื่นสาย ผมก็เลยพานสายไปด้วย แล้ววันนี้มันเป็นวันที่ผมเรียนยาวติดกันหลายชั่วโมงไม่เว้นคลาสไงครับ ก็เลยจะรอกินข้าวตอนเลิกทีเดียว และด้วยความไว้ใจที่ผมมีต่อพี่มัน ผมก็เลยฝากให้ซื้อข้าวไง แต่วันนี้แม่งเกิดอือแดกไงเลยไม่ได้ซื้อมา ไม่มีแรงจะไปเลย มันผละขึ้นมาก็จะทำแก้มป่องยื่นมาทางผม เอาอีกละ ไม่เล่นนะ รีบไปซะก่อนที่กูจะโมโหหิวไปมากกว่านี้ ไม่มีแรงไป ไม่มีแรงหน้ามึงอะข้ออ้างเยอะชิบหาย พี่สยาม ไม่มีแรงไป มึงนี่มัน ฟอด ไปได้แล้ว ก็ยังไม่มีแรงอยู่อะ ฟอด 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 แรงมาหรือยังฮะ ผมฟัดแก้มพี่มันอย่างเอาเป็นเอาตาย จะได้แดกไหมข้าวเนี่ย โอ้ยแรงมาแล้วครับ พอแล้ว มันดึงแก้มผมออกพร้อมกับยิ้มหวาน เขินจัง เขินเชี่ยอะไรไปได้แล้วกูหิว ผมส่งสายตาอำมหิตไปให้ เดี๋ยวกูก็ให้นอนนอกห้องหรอกคืนเนี่ย เออไม่เอานะ จะไปเดี๋ยวนี้ละมันรีบหยิบกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ผมแล้ววิ่งออกไปจากห้องทันที เออ ให้มันรู้ซับบ้าง ผมลงมือพิมพ์งานต่อ นี่ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจให้มันเปลี่ยนไปเป็นเด็กปัญญาอ่อนได้ขนาดนี้ นี่เหรอที่บรรดากระเทยเขายกย่องให้มันเป็นผู้ชายสุดคูล ผมว่ามันออกจะติ๊งต้อง เวลาอยู่ที่ห้องด้วยกันนี่ไม่เหมือนอยู่กับผัวครับ เหมือนอยู่กับลูก นี่ก็ต้องทำให้โน่นก็ต้องทำให้ ไม่ได้ดั่งใจก็งอแงเป็นเด็กๆ ไม่ได้ใส่ไฟนะครับ นี่คือความจริง ใครโทรมาวะ ผมเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ก็จะกดรับสาย ฮัลโหล
มึงจะกินข้าวอะไรครับเมีย
เอากะเพราไก่
เผ็ดไหม
เผ็ดน้อย
เอากะเพราไก่เผ็ดน้อยครับ ใส่ถั่วฝักยาวด้วยไหม
ใส่มาก็ได้
และใส่เห็ดไหม
กะเพราหาอะไรใส่เห็ดวะ ไม่ใส่
ข้าวโพดล่ะใส่ไหม เอาแครอทด้วยหรือเปล่า
มึงกวนตีนกูปะเนี่ย
ไม่ได้กวนตีนนี่ถามจริงนะ
เออใส่ใส่มาเดี๋ยวถ้าไม่แดกได้เขี่ยออกเองแค่นี้แหละ ผมกดวางสายก่อนจะพิมพ์งานต่อ ทำไมคนอย่างสมปองต้องมาหัวร้อนเพราะกะเพราไก่ก็กับ จะควบกล้ำทำไมเนี่ย ทำไมคนอย่างสมปองต้องมาหัวร้อนเพราะกะเพราไก่กล่องนิวด้วยวะ ไม่เข้าใจเลย ตอนนี้งานกิจกรรมของผมมาจนถึงสิ่งที่คาดหวังแล้วครับ พอใส่สิ่งที่คาดหวังนี่ก็จะเสร็จละ ต่อไปคือให้พี่สยามอ่าน ถ้ามันยังไม่ work ก็เดี๋ยวค่อยแก้ ผมว่ายังไงมันก็ต้องเสร็จทันวันนี้นี่ละ เปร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 โทรมาทำไมอีกวะ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับสายอีกรอบ ก็ให้ใส่มาทุกอย่างไง ไม่เข้าใจที่พูดเหรอไอสัตว์
ใจเย็นก่อนนะพ่อหนุ่ม
ชิบหายแล้ว เสียงนี้มัน พ่อ
ใช่พ่อไง
เออลูกขอโทษครับ นึกว่าเป็นเพื่อนน่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะไอสัตว์ใส่พ่อจริงๆนะ ตายไปจะตกนรกไหมเนี่ยปองเอ้ย
ไม่เป็นไร เป็นไงเราอ่ะ ไม่โทรมาหาบ้างเลยนะ
ลูกก็สบายดีครับ แต่ช่วงนี้เหนื่อยหน่อย
ถ้าเรียนวิศวะแล้วมันเหนื่อยก็ย้ายไปเรียนบริหารซะไป
no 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 ไม่ย้ายครับพ่อ ลูกตั้งใจว่าจะเรียน ลูกก็ต้องเรียนได้สิ อีกอย่างนะลูกเขียนไดอารี่ไว้ให้พ่ออ่านเยอะเลยนะครับ
อยากอ่านไวๆจัง จะได้สั่งให้ย้ายไปเรียนตามใจพ่อสักที
นี่ก็จะให้ย้ายอย่างเดียวเลย
จบปีเดี๋ยวก็รู้
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่พูดเรื่องนี้สิ ว่าแต่พ่อสบายดีไหมครับ ไว้หยุดยาวเดี๋ยวลูกจะกลับบ้านนะ
จะมาก็บอกด้วยล่ะ แล้วก็โทรหาแม่เขาบ้างบ่นว่าคิดถึงใหญ่ละ
ครับ ไว้ลูกว่างลูกจะโทรหาแม่นะครับ
ดีมาก เดี๋ยวพ่อไปโรงบ่มไวน์ก่อนนะ ไว้จะโทรหาใหม่ ดูแลตัวเองดีๆล่ะสมปอง
ครับพ่อ ลูกรักพ่อนะครับ ผมบอกก็จะกดวางสาย เอ้ย ใจสั่นไปหมดเลย ผมก็นึกว่าพี่สยามโทรมาก็เลยด่าไปซะ โทรที่ไหนได้ พ่อโทรมา จะว่าไปผมก็ไม่ได้คุยกับพ่อเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย กับแม่ก็ด้วย ป่านนี้น้อยใจผมแย่ละมั้งเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยโทรไปอ้อนๆ แม่ผมก็คงหายงอน แล้วก็นะ เดี๋ยวจะต้องเตือนสติตัวเองให้ดูชื่อคนที่โทรมาแล้วล่ะครับ จะได้ไม่ไปไอสัตว์ใส่ใครอีก โคตรคนบาปเลยว่ะ สมปองคนบาป มาแล้วครับ พี่สยามเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับชูกล่องข้าวให้ผมดู ข้าวของน้องปอง เฮ้ยขนลุก อย่าเรียกน้องปองได้ไหม ให้เรียกอะไรล่ะ ตัวเองไหม หรือว่าที่รักดี เรียกเด็กเปรตยังจะดีกว่าอีก มึงนี่เนอะ มันก้มลงมาดึงแก้มผมอย่างมันเขี้ยว กูก็อยากพูดจาเพราะๆกับคนที่กูรักนะ เชี่ย damage หานี่มัน ผมมองร่างสูงที่เดินไปหยิบจาน มือนี่ยกมาทาบอกตัวเอง รับรู้ได้ถึงหัวใจที่เต้นแรงขึ้น ทำไมวะกับอีกแค่คำพูดแค่นี้ถึงทำให้ใจเต้นแรงได้ ก็จะบ้าบอเลยว่า ผมส่ายหัวเพื่อตั้งสติก่อนจะพิมพ์งานต่อ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว ปองอย่าเพิ่งวอกแวก นี่มึงทำงานอะไรอ่ะ มันเทข้าวใส่จานให้ก่อนจะชะเง้อมองงานที่ผมทำอยู่ แบบงานกิจกรรมที่จะไปค่ายอ่ะ เนี่ยจะเสร็จแล้ว อ๋อ ดีดีดีรีบทำเดี๋ยวกูจะได้ตรวจก่อนส่งพี่ขัน พี่สยามบอกก็จะตักข้าวมาจ่อปากผม อะไรวะ กินดิ รีบทำงานอยู่ไม่ใช่หรือไงเดี๋ยวกูป้อน เอางั้นเหรอ เกิดมานี่นอกจากพ่อกับแม่แล้วไม่เคยมีใครป้อนข้าวอ่ะ เคยไปแปลกยังไงไม่รู้อ่ะ เออสิอาม ผมอ้าปากกินข้าวที่มันป้อน เจ้าตัวเห็นผมยอมกินมันก็ยิ้มหวานออกมา อร่อยไหม อืม ก็งั้นอ่ะ พี่สยามทำหน้ามุ่ย มันต้องอร่อยสิ กูเป็นคนป้อนเลยนะ ไม่เห็นจะเกี่ยว ผมเหลือบมองมันพลางอมยิ้ม คนที่นั่งอยู่ข้างๆก็คอยป้อนข้าวผมอยู่เรื่อยๆ กินเองบ้าง แกล้งผมบ้าง ไม่มีใครบอกแล้วว่าว่าตอนกินข้าวเนี่ยเขาห้ามแกล้งกัน อยากจะแช่งให้สำลักข้าวตายซะจริง แต่ก็ไม่ได้อีก ถ้ามันตายไปใครจะรับผิดชอบชีวิตผมล่ะ จริงไหม และยิ่งตอนนี้ผมกำลังมีความสุขกับชีวิตที่มีมันมาเป็นส่วนประกอบซะด้วย มีคนดูแล take care ใครมันจะไม่ชอบวะ เสร็จแล้ว ผมอีกขี้เกียจไล่ความเมื่อยล้าออกไปทันทีหลังจากที่พิมพ์กิจกรรมเสร็จ ไหน พี่มันส่งจานข้าวให้ผมก็จะหาโน้ตบุ๊กไปดู ทีนี้มึงก็ป้อนกูบ้าง กูจะไล่แก้ให้ โอเค ผมตักข้าวก่อนจะจอดที่ปากมัน เจ้าตัวมองข้าวที่ช้อนแต่ดันงับมือผมแทน อะไรของมึงเนี่ย ผมตีไหล่มันแรงๆ มึงมันน่ากินกว่าข้าวอ่ะ พี่สยามบอกพร้อมกับยิ้มหวานงั้นไม่ต้องแดกข้าว ผมหันหนีมัน นิดๆหน่อยๆก็ยังจะเอานะไอ้บ้ากามเนี่ย งั้นแดกมึงแทนแล้วกัน โอ้ย ไอ้พี่เชี่ยกูเจ็บนะ ผมตีมันแรงๆอีกครั้งก็จะยกมือลูบไหล่ตัวเอง เมื่อกี้มันกัดไหล่ผม กัดเต็มแรงด้วย แม่งเป็นรอยฟันแน่เลยเนี่ย <laughs> โอ้ไม่แกล้งแล้ว มันยิ้มหวานก็จะขยี้หัวผม จะกินดีๆแล้วป้อนหน่อยดิ ผมจ้องมัน แกล้งอีกกูตบด้วยจานเลยอะเอาจริงนะไม่ได้พูดเล่น โหดจัง มันเริ่มไล่อ่านกิจกรรม ป้อนเร็วหิว ผมตักข้าวป้อนมันต่อ ทำไมคนตรงหน้าต้องนิสัยไม่ดีแบบนี้ด้วยนะ มันเจ้าเล่ห์มันหื่นกาม บางทีมันก็บ้า บางเวลามันก็ติงต้อง หมดอบอุ่นนี่จะมาก็มา หมดขี้อ้อนนี่ไม่ต่างไม่ต่างกันเลย นี่คนหรือสภาพอากาศวะเนี่ยแปรปรวนชิบหาย ที่สำคัญคือผมทนอยู่กับมันไม่ได้ยังไงวะ งงใจตัวเองสุดๆ ปอง หืม จุ๊บ รักนะ โอ้ย ยอมแล้วทูลหัว ยอมแล้ว เอาละก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สิบหก นะครับ หมดขึ้นอย่างเงี้ยตอนเนี้ยนะ หมดขึ้นเต็มโต๊ะคอมเลยอ่ะ โอ้โห my god สมปองด่าพ่อ <laughs> ที่มาของคำว่าสมปองด่าพ่อ ด่าพ่อตัวเองนะไม่ได้ด่าพ่อคนอื่น <laughs> บอกว่าใส่อะไรก็ใส่มาไงไอ้สัสมีใครเคยบ้างวะ <laughs> พ่อโทรมาแล้วก็ด่าพ่อด่าแม่อย่างเงี้ยนะกำลังแบบโมโหเพื่อนทำไม่มันก็ได้เกินฝากติดตามผลงานของคนนักเขียน Chaleeisis ด้วยนะครับ ไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์ที่หนึ่งกันเลยครับ จากคุณบุษกรเสนสากุลใช่ไหมเสนสาหรือเสนสา แอดคะเมื่อวานหนูไปหาแอดที่ศรีธัญญาไม่ไม่เจอแอดล่ะคะ ผมไม่ได้รักษาที่นั่นแล้วครับ หมอไล่กลับบ้านแล้วนะ หมอรับไม่ได้ ตอนนี้ก็โดนไล่ออกจากบ้านแล้ว <laughs> คนที่บ้านก็รับไม่ได้ ไม่มีบ้านอยู่แล้ว ไปดูคอมเมนต์ที่สองกันเลยครับ จากคุณข้าวนะ แอดใช้ยาสีฟันอะไรสระผมเหรอคะ ผมใช้สูตรเกลือผสมมะกรูดกินกะปิสมุนไพรฟลูออไรด์ครับ อืม ลองไปใช้ดูนะ ไปดูคอมเมนต์ที่สามกันเลยครับ จากคุณ King Ice แอดครับ เพื่อนผมบอกผมหน้าหนาวทำไงดีครับ หน้าหนาวก็ให้กินกะปิครับ <laughs> เกี่ยวหรือเปล่า ไปดูคอมเมนต์ที่สี่กันเลยครับ จากคุณเอ่ออิลิซาคิม ตอนนี้มันหน้าฝน แต่ทำไมฝนไม่ตกล่ะ วัตานาเบ้ส่งฝนมาบ้านเขาหน่อยจี้ อ๋อ ฝนไม่ตกใช่ไหม เอาจริงๆนะ คือถ้าฝนไม่ตกเนี่ย น่าจะเพราะว่าฝนตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ ทำงานส่งครูครบแล้วคะแนนเต็มนะ แล้วยิ่งสอบผ่านด้วยนี่ ก็ไม่น่าตกนะ ฝนก็น่าจะได้ขึ้นชั้นต่อไปนะครับ จะโดนถีบไหมวะ ไปดูกันไปซ้ายกันเลยครับ จากคุณเปรมฤดีเปรมปรีนะครับ แอดมีแรงบันดาลใจอะไรในการมาพากย์นิยาย yaoi เหรอคะ ถ้าตอบอีกจะดีมากๆ อยากเป็นนักพากย์ครับ ก็เลยมาฝึกกับการอ่านนิยายวาย จนถึงตอนนี้ก็เลิกอ่านไม่ได้ครับ เพราะถ้าเลิกอ่านเดี๋ยวคนดูจะจะทุยเดี๋ยวคนดูจะหยุมหัว ก็ประมาณนั้นแหละนะ เอาละก็จบไปแล้วสำหรับช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครอยากร่วมสนุก คุณสามารถร่วมสนุกง่ายๆเพียงแค่คอมเมนต์อะไรก็ได้มาที่ใต้คลิปนี้เลยนะ อยากจะกวนตีนหรือจะถามอะไรจริงจังก็จัดมาเลย เดี๋ยวผมจะสุ่มมาตอบให้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จบแล้ว สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง ยัง กินกินกินข้าวยัง ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออ ไม่ต้องกด